ขอพระเจ้าจงสถิตอยู่กับเราของแดงมาหนึ่งชิ้นทุกคน <coughs> เฮ้ย อุ๊ยโทษทีมันเป็นทหารรับจ้างไงทุกคน สำสำสำ อุ้ย อุ้ยอะไร อืม ก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผมชาลีหกเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Arena Breakout ในโหมดผู้แฝงกันนะอืมฝนตกทุกคนบรรยากาศฝนตกอย่างนี้ผู้แฝงครับพารวย
พี่พี่ว่าไงผมก็ว่างั้น
หากคุณลองมองหาร้านเติมเกมคุณภาพผมแนะนำ ZGoldTH เติมได้ทั้งเกมมือถือและ พี ซี ไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout อาร์ วี Free Fire พับ จี Mobile หรือ Valorant และสามารถเติมเองได้ในเว็บด้วยระบบอัตโนมัติเพียงแค่ใช้ Use ไอ ดี และอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับที่เพจ ZGoldTH ลิงก์อยู่ใต้คลิปโอเคครับเราเกิดตรงนี้นะ ผมว่า safe ฟรีไม่น่ารอดแหละเดี๋ยวเราไปตามเสียงปืนนะ ผู้แฝงเนี่ยควรที่จะวิ่งตามเสียงปืนแล้วก็ไปดักข้างหน้าไม่ควรที่จะวิ่งบวกตรงๆนะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็ตามเสียงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมาก่อน <laughs> เสียงอะไรวะพี่ตุ๊ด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  ดักนี่ทุกคนนี่ไง บอกแล้วทุกคน มันต้องมีตัวนะ เราจะค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไปนะเพราะว่าถ้าเกิดเขาวิ่งออกซ้ายเนี่ยเราจะไม่ได้ยินเสียงเราไม่ได้มีหูฟังอะไรนะ <coughs> บรรยากาศฝนตกอย่างนี้ทุกคน ดึบๆก่อนนะดึบๆก่อน ค่อยๆเล่นนะทุกคนไม่ต้องรีบ ไม่รู้ว่าจะเป็นคนอ่าวิ่งวิ่งอ่ะวิ่งลงไปอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆ กระดึบกระดึบมาตรงนี้ทุกคน เราจะยิงหลังเขานะ <coughs> เอ เค นี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยแต่ปืนดีดชิบหายทุกคน ผมเคยเล่นไว้อยู่นะคลิปหนึ่งยิงดีอยู่ ตอนนั้นต้องใส่เก็บเสียงด้วยเออนั่นนั่น แฝงนะคนเฮ้ยมันเจ็บขาดีกว่า ทุกคนทุกคนมันเจ็บขาไอ้แฝงขาขาดทุกคนหนีมึงมึงหืมไม่โดนทุกคนชิบหายแล้ว หายแล้ว วิ่งเข้าใส่เลยแล้วกันอยู่ไหน มันไปได้ไม่ไกลหรอกต้องอยู่แถวนี้แหละอืมต่อย อืม ไอ้ผู้แฝงหนึ่งว่าขาฉันขาฉัน ให้เขาดูของหน่อยครับทุกคน อืม ของนี่ยังเพิ่งเกิด โอเค กระสุนเขาเยอะนะถ้าเป็นเล่นไป <coughs> ใช้ได้เอามานี่ทุกคน เดี๋ยวไปทางคอกม้าต่อนะเหมือนผมจะได้ยินเสียงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดทางคอกม้า เพื่อนบอดปล่อยฉันได้เลยเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเอง อยู่ข้างหน้าคน <laughs> อืมมันเขาจะโดนโถมใหญ่เลยนะเดี๋ยว เย็นเย็นเย็นเดี๋ยวจะสวบขามานะวิ่งมา วิ่งมาไหมทุกคน เฮ้ยมันสู้มันสู้ทุกคนมันสู้ มันสู้นะมันสู้ หืมเยอะด้วยใส่เลยแล้วกันเดี๋ยวขอหม้อซองหน่อยนะ ไปไหนวะ ไปไหนแล้ววะคุณเฮ้ยนั่นนะเดี๋ยวตรงนั้น ใจเย็นๆนะครับพี่ ขอให้มันบาดเจ็บสาหัสทุกคนให้มันได้ใช้ยงใช้ยานะมันจะได้ ได้ไม่ทันระวังนั้นผมได้ยินเสียงอ่ะ อีไอ้เพื่อนบอทนั่น ข้างหน้าทุกคนว่าไง ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สองเสียง ข้างหน้ามีสองคลื่น คนแน่นอน คนหรือเปล่า อยู่เซ มัน สวัสดีครับพี่หืมเต็มหน้า เดี๋ยวดูนะยังมีไหม โอเคเพื่อนบงเพื่อนบอทเราเนี่ย เพื่อนบงเพื่อนบอทเราไง เฮ้ย อืมโอเคทุกคนโอ้โห เอ็ม สิบหก ก็ไม่ได้ยงไม่ได้แย่นะคนผมชอบ ผมจะเอาเกาะเอาเหล็กเข้ามาให้หมดเลยนะ เดี๋ยวดูของในกระเป๋าเขาด้วยทุกคน อะไรของอะไรมาเนี่ย ของโคตรกากเลยคน ถ้าเกิดมีเสียงฝนเข้าเนี่ยผมก็ต้อง ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ บ้านผมเนี่ยพายุเข้านะทุกคน ใครที่อยู่โซนภาคใต้บ้างครับโซนภาคใต้ช่วงนี้เนี่ย ฝนตกค่อนข้างที่จะบ่อยนะนะ อืมผมขอกด save หน่อยกันไม่ใช่ไม่ใช่ save ตรงนี้ มีอะไรหรือเปล่าโอเคทุกคนของค่อนข้างที่จะกากเลยทีเดียว <laughs> เออ ผมอะไรวะทางขวา มีเปล่า ใช่ ผมว่าโดนหล่อยแน่เลยทุกคนเราไปตามเสียงปืนนี่ก่อนคน มันต้องอยู่ข้างหน้าแน่นอน ขอให้เจอสักคนสองคน สักสองสามคน มีขึ้นป่ะ เฮ้ย ผมว่าผมได้ยินเสียงมันเดินผ่านหญ้า ตรงเลนกลางเนี่ยทุกคน <coughs> ขอโทษขอไป มัน มึง ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเรียบร้อยตามเลยผมนี่ ผมนี่ตามไปซ้ำเลยทุกคน ผมนี่ตามไปซ้ำเลย มันดึบๆแล้ว ดึบๆทหารรับจ้างไงมันเป็นทหารรับจ้างไงทุกคน ซ้ำซ้ำซ้ำ อุ้ย อุ้ยอะไร อืม อิ่มไหมครับอย่างงี้อิ่มไหมอืมสกาเต็งโอ้โห ชิบหายแล้วคน ของโคตรแจ่มเลยจังหวะนี้ เต็มสิบเลยพ่อหนุ่มคนนี้เต็มสิบเลยนะ ว่ามาเล่นด่านแฝงให้ มาของมาค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทุกคน <laughs> เราจะพูดอย่างนี้ทำไมวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเก็บของเก็บของก็นะโอ้โหอุ้ยอืม เอ หนึ่งก็มาว่ะ เอ วัน เอ วัน ตัวนี้ ลดราคานะคนราคาแค่ลูกละสามร้อย นี่ บทมันลงมันลองอะไรวะ นึกว่ามีคนอยู่ทุกคน ยิงคนป่ะเนี่ยอย่ามั่วนะอย่ามั่วนะ ไอ้ผมนี่ก็เพิ่งรู้นะว่าบอทมันสามารถทะเลาะกันเองได้ด้วยทุกคนมันยิงกันเฉยเลยโอ้คนมันอยู่ไหนวะดักตั้งนาน โอเคของตัวนี้มาก็ค่อนข้างที่จะกากใช้ได้เลยทุกคน เกาะทรงเกาะสามเฮ้ยอะไรสิงโต สิงโตก็บ้าแล้วคน แต่ว่ายาก็ได้อยู่นะหรือว่าเอามาเล่น โอเค คิวไปสามตัวนะ เราคิวผู้เล่นไปสามตัวแล้วออกแสนแปดทุกคน ก็ใช้ได้อยู่ได้สกาแต่งดีมาด้วยทุกคนท้ายมงท้ายใหม่ เนี่ยผมชอบสโคปสกามากเลย <laughs> แล้วก็ได้ เอ ซี ปืนค่อนข้างที่จะดีทุกคน นี่นะไอตัวที่เรายิงได้ก็ ของก็จะประมาณนี้ทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูอีกเกมหนึ่งครับ ชิปหายแล้วทุกคนเราได้เป็นผู้แฝงในโหมดปิดกั้นมาจังหวะนี้ เอาละ ถ่ายอยู่ป่าวะโอเคถ่ายอยู่ทุกคน มาเลย เฮ้ยเงียบชิปหายนึกว่าป่าช้าทุกคน <laughs> ผมไม่ได้ยิงได้ยินใครยิงกันเลยตาเนี้ย อุ๊ย อะไรอะ สโคปเฮ้ยโหหมื่นห้าเหี้ย ใช่ไหมทุกคนเราได้ scope ใหม่ปะเนี่ย red dot ใช่ไหมเขาเรียกว่า red dot ราคาหมื่นห้าเลยเหรอเมื่อกี้ อืม แต่มี bot ตายนะเว้ย เนี่ยเปลี่ยนนี้มาเกาะ เฮ้ย มันมี bot ตายแต่มันไม่ได้ยิงไม่ยินเสียงยิงกันเลยหรือว่า คนมันออกไปหมดแล้ววะ เฮ้ยกระสุนโอเคแก้ปงแก้ปวดเก็บมา โอ้ เราฟาร์มหลังเขาจะได้อะไรมาเนี่ย แล้วมันเปิดหมดแล้วไง อันนั้นก็บอท พี่บงพี่บอทเรา เป็นอะไรวะเฮ้ยเอ๊ะเอสมกพี่ขอหน่อยขอหน่อยเฮ้ยไปไหนเชี่ยฟันไม่โดนหน้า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 เออ โอเคเดี๋ยวปืนบอทมา อืม เอ็ม สิบหกทุกคนเกาะดีด้วยเอามาเลย แม่ง ผมว่านะแม่งสุ่มมาให้เราเก็บขยะแน่เลยวะผมไม่เจอคนเลยทุกคนเดี๋ยวว่าฟอขอฟอหน่อยกันรอบนี้ไม่พลาด โอเค เปลี่ยนมาเลย มันไม่เจอคนเลยจริงๆทุกคนมัน ไม่มีเสียงปืนให้ตื่นเต้วไม่มี อะไรให้เรา ไฟของเอ้ยโอเคของม่วงเอาหมด เอาหมดจังหวะนี้เอาหมด หายงหายาก่อนเด้อทุกคน เราไม่มียงไม่มียาเนี่ยนะเอ้ยอุ้ย โอเคนี่ ได้ของทองมาเฉยเลยทุกคน <laughs> ดวงคนมันจะมา <laughs> ถ้าดวงดีเฉยเลยตอนนี้ แต่ไม่เจอคนจริงๆนะเออเฮ้ย airdrop โอเค เราไป airdrop แล้วกันนะทุกคนขอพระเจ้าจงสถิตอยู่กับเราของแดงมาหนึ่งชิ้นทุกคน <laughs> ขอของแดงหนึ่งชิ้นนะครับพี่เฮ้ยอะไรโอ้โห เหล็กลงเหล็กนี่ เอามาก่อนแล้วกันเก็บใครวะ เหมือนจะเป็นบอทนะทุกคนเหมือนจะเป็นบอท ขอของแดงหน่อยเถอะ เห็นมีคนว่าได้ของแดงจาก airdrop เนี่ยบ่อยมากชิ้นนี้แหละโอ้โห โอ้โอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อย่างนั้นก็เป็นหูฟังแล้วว่า ครับมา ดูอีกช่องหนึ่งครับ มาแหละรอบเนี้ย รอบเนี้ยมันต้องมาแล้วคน โอ้โห เอาของม่วงมาก็ได้นะ นาฬิกานาฬิกาเก็บมา กระสุน โอเคนี้สามพันหืมแพงแล้วเนี่ย นี่ทุกคนผมว่าผมไปเก็บขยะขายแหละ นี่ มาหวังกับของแดงนี่คงไม่ได้อะไรหรอกคน อันนี้มันราคาเจ็ดร้อยเททิ้งเอามาเลย เอาเครื่องเล่น ดี วี ดี มาก่อนเดี๋ยวแผ่นซีดีก็ตามมาทีหลัง <laughs> ฝันลมๆแรงๆมา พวกเราชาวผู้เล่น Arena Breakout ต้องปรับตัวไปกับ การสุ่มของ จี เอ็ม <laughs> สุ่มมาให้เราฟาร์มคงฟาร์มของแล้วก็ต้องฟาร์มคงฟาร์มของทุกคนเฮ้อกล่องเนี่ยมีสองหมื่นกว่าได้อะทุกคน magazine นี่ก็เพลงเอาเรื่องอยู่นะเดี๋ยวผมย้ายกระสุนดีกว่า ย้ายกระสุนนี้มาใส่อันนี้ปะ มาใส่ใน magazine อันนี้โอเคทุกคนเราไม่เจอคนจริงๆนะแล้วก็ไม่มีอะไรที่ น่าสนใจเท่าไหร่ โอ้โหสองแสน อืม โทษทีครับก็ ไม่มีอะไรน่าสนใจแต่ก็โอเคก็ได้ โอเค ก็เดี๋ยวจะไปเล่นไอ้ก่อนทุกคนไปเล่น ทหารรับจ้างบ้างนะมัน ไม่เจออะไรอ่ะเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผมชาที่หกเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Arena Breakout ในโหมดปิดกั้นในแผนที่ไร่กันนะโดยวันนี้เรามีภารกิจคือเราจะเข้าไปเปิดกุญแจโมเตลคือกุญแจห้องแปดแสนเองคน เอ้ย มาดูกันว่าเราจะได้ของแดงหรือเปล่านะครับ <laughs> หรือว่าเราจะตายคนก่อน โอเคครับทุกคนเกิดตรงนี้แล้วก็ ซัดตีนแตกแล้วกันเรามีภารกิจคือ ไปเปิดกุญแจแปดแสนนะคน เพื่อที่ผมจะเอาไปรวมกับคลิปไอ้นี่นะคลิปแฝงของผมเองที่ผมได้เล่นไว้เมื่อวาน เออเราวิ่งไปแล้วคนเผื่อ ถ้าเผื่อเจอคนก็ จะตัดมาให้ดูนะถ้าไม่เจอผมก็จะ ฟึบฟับไปเลยนะคน โอเค มัน มีเสียงเท้าทุกคน มีเสียงเท้าอย่างนี้เราต้องระเบิดเช็คเลยครับเช็คไหมครับทุกคน แล้วก็ปาระเบิดไปเลยกันเฮียมัน เออ เออหูกู หูฉัน โอ้โหใจเย็นใจเย็นเย็นเย็น หืมแล้วยาหมดแล้วไง ยาผม <laughs> ทุกคนครับเมื่อกี้เป็นแค่การแสดงนะครับไม่ใช่ผมไม่ได้เล่นจริงนะ เมื่อกี้ แค่การแสดงจริง อืมมันใช่เรื่องไหมต้องซีต้องเสียยา ยาเขียวนะ <laughs> บอท บอทไอแพทห้านี่มันโคตรดุเลยนะเอาจริงๆมีคนมาแล้วเปล่าเนี่ย เออปัจจุบันนี้มันสามารถปรับอันนี้ได้แล้วนะปรับเอที่ว่าโชว์เงินอะเราก็สามารถเข้าไปปรับในตั้งค่าแล้วก็ไป พวกตั้งค่าปุ่มอะตอนนี้มันจะยังล็อกอยู่พวกคนก็ไปกดคลิกแล้วก็กดเปิดมันซะ ถ้าทุกคนอยากอยากเปิดนะ แต่ถ้า มันดูแล้วเกะกะตุ๊กตาก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับแต่ผมชอบนะเวลาเปิดเรา เราดูว่ามันได้เท่าไหร่แล้ว แบบว่าพอพอถึงเกณฑ์ประมาณ สองสามแสนอย่างเงี้ยเราก็วิ่งออกเลยอย่างเงี้ย เฮ้ย ไม่ทันได้ react ชง reaction เลย เออโอเค นี่บงไอ้บอทนะเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าต้องมีของแดงแน่นอน ผมเชื่อไว้ผมเชื่อมันโอ้โห ไม่มาให้ลุ้นเลยนะลูกพี่ โอ้ย รูปปั้นทำไมเป็นรูปปั้นสีดำวะ โอเคทุกคน ค่อนข้างที่จะเกลือใช้ได้กุญแจพงกุญแจผีของเราเนี่ย เฮ้ย แต่อย่าไปยอมแพ้ทุกคนเผื่อมีเทอร์มงเทอร์เมลอยู่ข้างในนะ มันก็ไม่มีไง ของแดงซีซั่นเนี่ยผมเพิ่งได้แค่หนึ่งชิ้นนะทุกคนสำหรับซีซั่นห้า น่าเศร้าจริงๆ เอานี้มาใส่ไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ รีกระสุนนะ กล่องเหลืองนะพวกสนงสไนเอองเออาต้องมาแล้วปะทุกคน ผมว่าทุกคนนะเออโอเคไม่ต้องลงไม่ต้องลุ้นอะไรดิอืมโอเคได้ โอเคพี่ผมได้อยู่ เม็ดละสามร้อยอยู่นะกระสุนเนี่ย ศูนย์สี่นะอันนี้ก็ออกมาราคาดี เนี่ยเดี๋ยวดูนี้ว่าเผื่อมีซีดงซีดีทุกคน <laughs> ผมก็ยังหวังอยู่นะเนี่ยพวกซีอืม โอเค คาดหวังนะคาดหวังผิดหวังไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แต่ก็ เราเข้าห้องแปดแสนมาเราได้มาแสนสองก็ ถือว่าโอเคอยู่ทุกคน แต่มันไม่ เพื่อนเหมือนเพื่อนจะเจอคนว่ะโอเคเข้ามาให้ตื่นเต้นหน่อยแล้วกันนะเพื่อน ขอเข้ามาให้ตื่นเต้นหน่อยแล้วกัน ไม่มีอะไรวะเนี่ย เฮ้ยของโคตรกาก ขอกุญแจหน่อยนะ กุญแจสักอันโอ้ กุญแจขาวก็เก็บนะครับอย่างนั้นก็สามพันอยู่อะ เอาไปขายได้อยู่นะ อันนี้ขอน้ำซัดเลยแล้วกัน <laughs> เฮ้ยมันไม่มีอะไรจริงๆทุกคนโอ้โหเราได้แค่แสนห้านะช่วงนี้ ก็ เดี๋ยวผมจะออกแล้วแหละมันไม่มีอะไรเลยอะของแดงก็ไม่ออกอะไรก็ไม่มี สักอย่าง เดี๋ยวทางออกเราอยู่ใกล้ๆนะ เดี๋ยวขึ้นไปเผื่อซีดีวางอยู่ใกล้ๆก็ได้นะทุกคน <laughs> พูดไปเรื่อย โอเค <coughs> เฮ้ย อุ๊ยโทษทีเสียงดังเสียงดังเสียงดัง ไม่มีอะไรมัน เอ้ย มันก็แค่ของกากาเกลือ ของกากาเกลือไง อืม ถ่ายรูปอวดเพื่อน กากาเกลือทุกคน ใช่ไหม ทุกคนว่าปะของอย่างนี้ใครๆก็เปิดหาได้ ยัดเซฟก่อนเดี๋ยวเพื่อนฆ่า <laughs> กลัวเพื่อนฆ่าเราทุกคนยัดเซฟก่อนเลยแล้วกัน จากแสนห้ามาสี่แสนภายในไม่กี่นาที ออกเลยจังหวะนี้ จังหวะนี้เราออกเลยแล้วกัน เหมือนคลิปนี้จะไม่ค่อยมีไฮไลท์การยิงเลยคนน่าจะ ได้แค่ของชิ้นเดียวนะ สี่แสนก็ได้อยู่ ก็ขอบคุณผู้ชมที่รับชมถึงนี้นะครับ สำหรับวันนี้น่าจะ คงจะประมาณนี้คลิปนี้ผมก็จะเอาไปรวมกับคลิปแฝงที่เราเล่น เมื่อวานนะ โอเค ห้องแปดแสนเราเนี่ยไม่ได้ของแดงเลยแต่ก็ ใช้ได้อยู่นะ